ในขั้นตอนที่เราสร้างโค้ดจากเว็บไซต์ image-maps เสร็จแล้วนะฮะ แล้วก็ที่เราทำสำรองโค้ดเก็บไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ คราวนี้เราจะเอาโค้ดนั้นมาแก้ไขนะครับ ก็เริ่มจากการ Copy โค้ดนะครับทำ สำรองไว้เป็นอีกส่วนหนึ่งนะฮะเผื่อว่าเราแก้ไขโค้ดผิดพลาด เราจะได้เอาส่วน ต้นฉบับเนี่ยมาทำใหม่หรือแก้ไขให้ถูกต้องได้นะ นี่จะพิมพ์คำสั่งของ HTML นะฮะ คำสั่งนี้ก็คือสั่งให้ Internet Explorer หรือ Browser นะครับเปิดหน้าต่างขึ้นมาใหม่ ทำตามวิดีโอนะครับ พิมพ์ข้อความให้เหมือนกับวิดีโอฮะแล้วก็มาวางในส่วน ข้างหลัง URL ของ hi5 ของเพื่อนเรานะฮะ ก็สังเกตดูนะครับว่าวิธีการวางแบบไหน ดูการเว้นวรรคนะฮะ ตรวจดูให้ดีนะครับ วางให้ครบครับเพื่อนทุกคนฮะ เมื่อเราแก้ไขคำสั่ง HTML ให้เปิดหน้าต่างไปยังโปรไฟล์ของเพื่อนเราทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ เซฟโค้ดนะฮะ เพื่อกันข้อผิดพลาดอีกทีนึงนะฮะ แล้วก็คัดลอกโค้ด จากนั้นก็จะเอาไปโพสใน hi5 นะครับ เพื่อทดสอบ ว่าโค้ดที่เราแก้ไข มัน ใช้ได้จริงไหม หรือว่ามันถูกต้องไหมนะฮะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะฮะในการทดสอบโค้ด ก่อนที่จะเอาไปวางในส่วน ด้านซ้ายนะฮะ ในส่วนเกี่ยวกับชั้นหรือความสนใจเฉพาะ แล้วแต่เราจะเลือกวางนะฮะ นี่ก็ทดสอบ คลิกแล้วนะครับ ก็ไปยัง hi5 ไปยังโปรไฟล์ของเพื่อนเรานะฮะ จะคลิกกี่คนก็ได้มันก็จะเปิดหน้าต่าง ของเพื่อนเราออกมานะฮะ ตามจำนวนที่เราคลิกหรือว่า จำนวนคนที่เราคลิกจำนวนครั้งอะไรอย่างเงี้ยฮะ ถ้าเราทดสอบแล้วมั่นใจแล้วก็ปิดหน้าต่างออกไปได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็ จะลองเอาโค้ดที่เรา สร้างเสร็จเนี่ยฮะ ไปโพสในส่วนของด้านซ้ายของโปรไฟล์นะฮะ จะเอาไปวางในส่วนไหนก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ในส่วนที่เกี่ยวกับฉันหรือ ในส่วนที่เกี่ยวกับความสนใจพิเศษ สำหรับผมแล้วจะลองทดสอบเอาไปโพสในส่วนที่เกี่ยวกับความสนใจพิเศษนะฮะ ก็ที่เราแก้ไขโค้ดเมื่อกี้ฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ Copy ฮะ แล้วก็มาวางใน คัดลอกโค้ดจากที่เราแก้ไขเมื่อกี้นะฮะ Copy ครับผม แล้วก็มา paste เสร็จก็ตรวจนะฮะว่าโค้ดที่เรา Copy มานั้นมัน Copy มาหมดหรือเปล่านะฮะ ตะกี้ที่ผมพิมพ์นี่ก็คือคำสั่งให้เว้นวรรคนะฮะ ต้องการให้ระยะห่าง ของส่วนอื่นๆนะฮะ มันห่างกันสักหนึ่งบรรทัดนะฮะ แล้วก็ Ctrl A ครับ Ctrl C นะครับ เพื่อการข้อผิดพลาดครับ เวลาเราเนี่ยผิดพลาดแล้วครับ ย้อนกลับไปนะครับ แล้วก็ มาคลิกที่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็คลิก Ctrl A แล้วก็ Ctrl V นะฮะ ตะกี้ Ctrl C ก็คือคำสั่งให้คัดลอกตัวหนังสือเก็บไปยังคลิปบอร์ดนะฮะ แล้วก็ Ctrl V ก็คือคำสั่งให้ ดึงตัวอักษรที่เราเก็บไว้ในคลิปบอร์ดนะฮะ มาวางไว้นะฮะ ก็คือ การข้อผิดพลาดอย่างนี้นะครับ บางทีเรา Copy แล้วต้องมา paste อะไรเงี้ย hi5 มันรวนหรือว่าระบบมันแบบทำงานช้า มันก็ ไม่บันทึกโค้ดหรือว่าไม่อัปเดตโค้ดให้เรานะฮะ ถ้าเราไม่ทำเหมือนตะกี้ก็ บางที โค้ดหายหมดนะฮะ ตะกี้มันโพสในส่วนของความสนใจพิเศษไม่ติดนะฮะ มันไม่เห็นโค้ด อาจจะเป็นเพราะว่า จำนวนอักษรในแต่ละช่อง หรือว่าในแต่ละบล็อกที่ hi5 กำหนดมามันเยอะเกินฮะทำให้แบบ hi5 มันประมวลผลไม่ได้ ก็จะลองเอามาโพสในส่วน อีกส่วนหนึ่งนะฮะ คือในส่วนที่เกี่ยวกับฉันนะฮะ ก็เมื่อกี้วางโค้ดไปแล้วนะครับ นี่ก็เป็นคำสั่งอีก คำสั่งให้เว้นวรรค ให้ระยะห่างระหว่าง Top Friend ที่ทำนะฮะมันห่างจากส่วนอื่นๆนะครับเพื่อความสวยงาม เป็นภาษา HTML ฮะจะพิมพ์ก็ได้ไม่พิมพ์ก็ได้แล้วแต่เพื่อน ก็ตรวจดูให้ดีนะครับว่า โค้ด Copy มาครบหรือเปล่า จากนั้นก็บันทึกครับ ก็อย่าลืมนะครับ Ctrl A ก่อน แล้วก็ Ctrl C กันข้อผิดพลาดครับ เพื่อคัดลอกตัวอักษรทั้งหมดไว้ในคลิปบอร์ดนะครับ แบบนี้คือไม่ผิดพลาด ถ้าผิดพลาดก็ redo กลับมาใหม่ แล้วก็ คลิก Ctrl A Ctrl V นะฮะ เพื่อวางโค้ดทั้งหมด แล้วก็จากนั้นก็กดบันทึกหรือกดอัปเดต นี่ก็มาทดสอบการคลิกลิงก์นะฮะ ก็สมบูรณ์เรียบร้อย